สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MountAndBlade AssMax นะครับ วันนี้มาอยู่กับหมอก Blood in the West กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ คือช่วงนี้นะผมค่อนข้างที่จะตื่นสายนะครับ ตื่นสายในที่นี้หมายถึงตื่นเที่ยงคืน ตื่นตีหนึ่งเลยนะครับ ก็จะไม่ค่อยได้เจอกับทุกคนนะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ ไลฟ์สดในช่วง บ่าย 3บ่าย 4ก่อนนอนนะครับ เวลานอนก็ประมาณบ่าย 3บ่าย 4อ่ะ ตื่นทีมันก็เลยตื่นช่วงเที่ยงคืนนะครับ โอเค มา เจอกันหน่อย ตอนนี้เนี่ยเราได้ทำการยึดอาณาเขตของพวกเอลฟ์ไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ กะว่าจะยึดให้หมดแล้วก็เหลือไว้สัก2ป้อม ตอนนี้เนี่ยทางด้านของโรฮันอาณาจักรโรฮันเนี่ยก็ ขอสงบศึกมานะครับ ผมก็เลย รับคำขอสงบศึกแล้วกันนะครับ ก็ไม่อยากจะให้มัน เป็นศึก2ทางนะ ไม่งั้นมันจะลำบากนะครับ ถ้าเกิดว่าศัตรูเข้ามาตีเรา2ทางเราก็จะกองทัพเราจะแย่เลยนะ กองทัพเราจะแตกเป็นเสี่ยงๆนะ เพราะงั้นผมเลยรับข้อเสนอไป นี่ถ้าเกิดว่าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมจะไม่รับข้อเสนอนะ มันมาเปิดศึกมาเราก็แบบยอมรับศึกเลย นะ แต่ว่ามันจะยากครับ มันจะจบยากนะ เพราะว่า เราไปกันตรงนั้นทีกันตรงนี้ทีมันก็เสียเวลาใช่ไหมล่ะ เราก็เลยเดี๋ยวปิดฉากพวกเผ่าเอลให้มันจบไปเลยดีกว่านะครับ โอเค ศัตรูมีกันประมาณ 60-70 นี่แหละสำหรับกองทัพนี้นะ ก็ไม่มากเกินไป ถ้าเกิดว่าเราโค่นล้มพวกเอลได้เนี่ย เราจะเปิดศึกกับใครดีครับท่านผู้ชม มันมืดนะมันมองไม่ค่อยเห็นนะ ใครที่แบบว่าดูผ่านมือถือเนี่ยต้องแบบเปิดแสงโทรศัพท์ขึ้นเยอะๆเลยนะครับ มันค่อนข้างมืดครับ มา โอ้โห easy จริงๆมันมีดาบที่ฟันแรงกว่านี้นะครับ แต่ผมคิดว่าเท่านี้ก็น่าจะพอละ ผมว่ามันน่าจะสุดละ แต่บางทีมันก็ฟันทีเดียวไม่ตายนะ ไอ้บางตัวมันเลือดมันเยอะนะครับ ฟันเข้า50อย่างเงี้ย เลือดมันมีประมาณ60เฉลี่ยนะครับ นี่เลือดผมก็70นะ เลือดผมตอนเนี้ย ผมจะอัพให้มันขึ้นเป็น80เลยแล้วกันนะครับ สำหรับ สถานะตัวละครตอนนี้เนี่ยเราต้อง เน้นเป็นค่า strength นะครับ ค่า strength ให้หมดเลยนะครับ โห ตอนนี้เลือดผม89ฮะ เลือด89นะครับผม ก็ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราอัพค่าความแข็งแกร่งถึง40เนี่ย เราจะสามารถสวมแหวน The One Ring ได้นะครับ ไอ้แหวน The One Ring เนี่ยมันต้อง คือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าผมไม่อัพทักษะทั่วไปผมจะสามารถมีค่าความแข็งแกร่งถึง40นะฮะแล้วผมจะสามารถครอบครองแหวนครองพิภพตอนนี้แหวนครองพิภพเนี่ยอยู่กับ โฟโดนะครับผม ซึ่งโฟโดเนี่ยมันอยู่ในกองทัพผมอยู่แล้วนะครับ แล้วมันก็ถือครองแหวนครองพิภพอยู่นะครับถ้าหากว่า ผมขึ้นถึงเลเวล36นะครับผมก็จะสามารถที่จะ ทำการ สวมแหวนครองพิภพได้นะฮะ ประมาณนี้ เอาละ ต้องจับครับต้องจับช่วงนี้ต้องจับไว้เลย ปล่อยไว้ไม่ได้ โอเคยึดมาให้หมดครับ เฮ้ย คนดูเริ่มเข้ามาแล้วว่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม นะ เมื่อกี้เป็นศึกแรกครับศึกแรกเลยนะครับ แบบซอฟๆนะถือว่าเป็นการเปิดคลิป ชิวๆกันไป อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับโอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย ในเมืองมีแค่60คนเนี่ยนะลุย เราจะทำการยึดเมืองนี้นะครับ อย่าได้รอช้า นอนอีกแล้วเหรอนอนอะไรกันโอ้ยผมยังไม่ได้ปรับเวลานอนเลยครับ ก็ผมจะปรับเวลานอนพรุ่งนี้เนี่ยผมจะนอนสัก2 ทุ่มให้ได้เลยนะครับก็ถ้าเกิดว่านอน2 ทุ่มเนี่ยก็จะตื่นเช้าตื่นตี 5 6 โมงเช้าอะไรเงี้ยเพื่อ รอต้อนรับทุกคนในวันเสาร์อาทิตย์นะครับวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็เดี๋ยวเล่นกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ยาวๆไปเลย แบบเรียกได้ว่าทั้งวันนะ <laughs> เรียกได้ว่าจัดทั้งวันเอาอุ้ย ไปครับไป ผมอยากได้โทรเพิ่มนะตอนนี้แบบโทรมันไม่เพิ่มเลยอ่ะ ผมได้โทรมา2ตัวแล้วมันก็ไม่เพิ่มไปมากกว่านี้แล้วอ่ะ คือเราหาไม่เจอนะครับ หาโทรไม่เจอ แปลกมาก ผมคิดว่าพวกต้นไม้เนี่ย มันมีเยอะกว่าโทรนะแล้วมันก็น่าจะโดนจับโดยพวกไอเซนการ์ด ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราชนะ ศึกของเผ่าเอลได้เนี่ย อาจจะต้องเปิดศึกกับไอเซนการ์ดนะ ถ้าเราชนะไอเซนการ์ดได้เราจะได้เฉลยมาเยอะครับ เฉลยเป็นพวกต้นไม้นะครับ มันจะเป็นกองกำลังหลักให้กับกองทัพเรา โอ้โห เมืองนี้นี่ผมเคยบุกมาแล้วนะครับเมืองนี้ก็ค่อนข้างลำบากแต่ว่า ในครั้งนี้เนี่ยก็ง่ายครับเพราะว่าทหารมันมีไม่ถึง60นะฮะ มี30แล้วก็มีกองกำลังของแม่ทัพอีก30นะครับก็รวมกันเป็นประมาณ60เหลือ12คนโอ้โห น้อยมาก โอ้โหทีเดียวร่วงเฮ้ย ว่าผมไม่ได้อัพทักษะการยิงธนูให้มันแรงขึ้นกว่านี้นะฮะ จริงๆผมว่าผมจะอัพแต่ว่าแต้มมันไม่พอครับ โอเค ตัวสุดท้ายเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหยิงโดนด้วยเป็นไง เท่ไหมครับตัวละครผม สุดยอด เอาละจับมา เอ้ยอย่าคิดหนีไอ้พวกนี้เนี่ยมัน ไม่ได้เลยนะ คิดทรยศกันอยู่ตลอดเวลา เอาละโอ้โห ของเต็มนะของเต็ม ไม่สามารถเอาของได้มากกว่านี้แล้วอ่ะโหดูดิครับนี่คือ พวกทหารที่เป็นปรปักษ์กับเรานะครับ ผมจะต้องนำทหารยอดฝีมือ ใส่เอาไว้ในเมืองนะครับ มันจะมีพวก ไหนวะนี่ป่ะเนี่ยไม่ไหว เกฟโทรนี่ได้มา2ตัวนี้มันไม่เคยตาย มีแต่บาดเจ็บนะครับดีคือดีมากเลยที่มันไม่ตายนะ นี่ก็ลูกน้องผมนะครับ เอโอเดนนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเราจะต้องทำการปิดล้อม โดยการยึด เมืองเดอะชายนะครับแล้วก็เมืองนี้ แล้วก็เมืองนี้แล้วก็เมืองนี้โอ้โหคืออาณาจักรเอลเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว ในเรื่องของพื้นที่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยมอดอเนี่ย มีพื้นที่แค่ตรงนี้นะครับแต่ว่าอาณาจักรเอลเนี่ยจะครอบคลุมไปทั้งหมดเลย ทั้งหมดนี้แล้วก็ทั้งหมดนี้ เรียกได้ว่าทั้งหมดทั้ง5อาณาจักรเนี่ยเอลเนี่ยเป็นอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ใหญ่มาก เอาละลุยกันเลยดีกว่านะ โอ้โหผมโดนศัตรูออกมาตีผมข้างนอกครับ เนื่องจากว่าผมมากันแค่60มันก็เลย <laughs> ไม่เกรงใจเรานะ อันครับสวัสดีกัลยากรครับผม เปิดศึกกับคนแคะ ถ้าชนะ เอลโอ้โหว่ามันจะดีเหรอครับ ผมคิดว่าคนแค่เนี่ยเราควรเอาไว้ทีหลังเลยนะ ถ้าชนะเอลได้ คิดว่าไอเซนการ์ดก็น่าจะเป็นเป้าหมายต่อไปที่ เหมาะสมนะครับ ไอเซนการ์ดไอพวกไอเซนการ์ดนี่น่าโดน <laughs> ใช่ครับ ถ้าเราโค่นล้มไอเซนการ์ดได้เนี่ยผมคิดว่ามอร์ดอร์ก็คงไม่ใช่เรื่องยากนะ ผมอยากจะขยายอาณาเขตให้มันครอบคลุม ผมว่าเปิดศึกกับพวกคนแค่ก็ดีเหมือนกันนะ ดูไปแล้วพวกคนแค่มันก็ รวมพื้นที่ง่ายเพราะคนแค่เนี่ยอาณาจักรคนแค่มันอยู่ติดกับเอลเลยนะ มันอยู่ติดกันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายึดคนแค่เนี่ยมันก็จะเป็นปึกแผ่นนะครับมันจะไม่กระจายตัว มันจะเป็นอาณาจักรที่เป็นปึกแผ่น ศัตรูมีกันเป็นร้อยเลยนะครับศึกนี้ต้องบอกเลย มากันเป็นร้อยครับของจริง แต่ว่า ทหารของเราคนหนึ่งก็เท่ากับ10คนนั่นแหละนะอย่างที่บอกไป ยิ่ง ทหารที่เราได้มาเมื่อวานต้องเรียกว่าแม่ทัพดิแม่ทัพที่เราได้มาเมื่อวานนะครับอารากอนนะโอ้โห ดาบที่เขาใช้เนี่ยแบบแรงกว่าผมหลายเท่าเลย พลังโจมตี100ดาบผมเนี่ยพลังโจมตีแค่60เองนะครับ ก็ยังขนาดนี้แล้วอะ พลังโจมตี100นี่อย่าหวังว่าจะรอด นี่ไงพูดถึงก็เจอเลยเนี่ยอารากอน อุ้ย เอาอู้ ไม่น่าชมนะ คือมันบาดเจ็บครับมันเลือดมันไม่เต็มร้อยมันก็เลย โดนม้าชนตายนะครับต้องเข้าใจ นี่ เฮ้ยเอาเฮ้ยโอ้โห เอาม้ามาชนผมมา เอ้ยเอา ม้าไม่มีคนขี่ก็ยังชนอุ้ย มันชักจะเกินไปแล้วนะ ตอนนี้กำลังคนของเราเนี่ยโอ้โห <laughs> วันนี้โดนม้าชนไป 3-4 รอบแล้ววันนี้ เอฟโทรก็พยายามอยู่นะ ไอ้พวกเคปโทรพวกต้นไม้นี่มันดีอย่างก็คือว่าเวลามันโจมตีเนี่ยจะไม่สามารถป้องกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโล่หรือไม่ก็จะเป็นอะไรก็ตามมันไม่สามารถป้องกันได้ ไม่สามารถป้องกันการโจมตีของเคปโทรได้เพราะมันเป็นการโจมตีของสัตว์ตัวใหญ่ ต้นไม้เหมือนกัน ถ้าต้นไม้โจมตีมาเนี่ยก็ป้องกันไม่ได้นะครับ ไปไล่อะไรกันก็ไม่รู้ลูกน้องผมอะ ยิงเบาๆก็ตายแล้ว ศัตรูเหลือกันอยู่30คนนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ย30เลยเหรอ เฮ้ยมา โอ้ม้าหนีไปแล้ว ตามลูกน้องไปครับ ยุคที่หนึ่งมันยุคของมก.คืออะไรมดเหรอ ช่วงนั้นออกแกร่งมาก มีบาล็อกจำนวนมากเหรอครับ คือช่วงแรกเลยใช่ไหม ผมชอบ ช่วงที่มันเป็นของเซารอนนะ ผมไปเล่น Middle Earth at War มาเอ้ยไม่ใช่เด้ ใช่ Middle Earth อะไรสักอย่างมันเป็นเกม Shadow of War Shadow of War Middle Earth at War มั้งใช่ สนุกมากเลย Shadow of Mordor ชื่อว่า Shadow of Mordor ใช่แล้ว <laughs> เฮ้ย ตับหัวมัน โดน ไม่ตาย โอ้ มันหนีหมดเลยอ่ะ ขี้เกียจตามนะ ขี่ม้าไปไล่ฟันเราดีกว่านะ โถ่เอ้ย กองกำลังอะไรเนี่ย หนีโอ้โหมันน่าจะปิดจบได้นะเวลาที่พวกมันคิดหนีกันน่ะ เหมือนกับบอลนารูโตะที่มีให้กด KO อ่ะ ยุคที่หนึ่งมันยุคตัวร้ายก็เป็นต้นกำเนิดใช่ไหมก่อนที่จะมีพวกมนุษย์ใช่ไหม ปีศาจ ก็อยู่ร่วมกับมนุษย์ สมัยก่อนนี่ปีศาจในโลกของ Middle Earth เนี่ยก็คือว่ามันก็จะมีทุกเผ่าพันธุ์แหละผมว่า ในตอนเริ่มต้นน่ะ มันน่าจะมีทุกเผ่าพันธุ์ เกิดขึ้นมามันไม่มีเผ่าพันธุ์ไหนเกิดก่อนหรอกนะครับคิดว่านะ ไม่งั้นมันจะไม่สมดุลครับ มันต้องมีความสมดุลนะ แต่ว่าอย่างว่าแหละไอ้พวกปีศาจมันจะเยอะกว่าในช่วงแรกๆนะครับ เรียบร้อย <laughs> เกมหมดสดจัด เรียบร้อย โอ้ยเหลือตัวหนึ่งโอ้มันขี่ม้าหนีว่ะไอตัวเนี้ย ไอ้ ยอมซะเถอะ ผมจะยึดเมือง เดอะชายชายเนี่ยเป็น พื้นที่ของฮอบบิทใช่ไหมชายเนี่ย เหมือนว่าจะใช่นะ โอ้ ล่วง เรียบร้อย ตอนนี้ทักษะการยิงธนูขึ้นมา112อันนี้มันเป็นพระราชาหรือเปล่า เห็นบวกตั้งเยอะ โอ้ หมวกพลังป้องกัน38ผมว่าผมจะเอาให้อารากอนสักหน่อยนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยได้ทำการ เช็คไว้แล้ว หมวกของอารากอนที่ผมให้ไปมันเป็นหมวก ไม่ค่อยดี อารากอน มันเป็นหมวกเอลชั้นต่ำนี่ต้องใส่หมวกเอลชั้นสูง นี่ แบบนี้เลย <laughs> อารากอนใส่หมวกเอล ไม่น่าหรอก มันก็เกิดขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมนะ เอาละครับเราจะยึดเมืองชายกันนะครับผมว่าน่าจะใช้เวลานานนะบุกเมืองนี้เนี่ย แต่อย่างน้อยมันก็ไม่ต้องเข็นรถครับโอเคนะ เจ้าแห่งความมืดคนแรกคือ มอร์กอส เขาคือเทพ วาลาที่แข็งที่สุดแต่ความอิจฉาทำให้มอร์กอสคิดก่อกบฏเอา มันจะกบฏกับใครอ่ะไหนมันเป็นเจ้าไงมันเป็นเจ้าแห่งความมืดมันจะกบฏกับใครได้อีกอ่ะ มันเจ้ามันก็คือที่สูงสุดแล้วอ่ะดิ แสดงว่ามันยังไม่ใช่เจ้า แห่งความมืดของจริงนะ เจ้าแห่งความมืดของจริงเนี่ยจะต้องมีคนอื่นมากบฏนะ มันจะกบฏไม่ได้เพราะอยู่จุดสูงสุดแล้วอ่ะ ไป อ้าว หือ ถัดไปครับปล่อยผมลงได้ไหมเนี่ยอยากลงไปข้างล่างทำไงดี ผมต้องฆ่ามันให้หมดนะ ไม่งั้นผมลงไปไม่ได้ ดีมาก ลงมาได้ขนาดนี้แล้วก็ แจ๋วเลย โอ้ บล็อกได้ด้วยนะ โอ้ยมีพวกฮอบบิทด้วย เห็นไหมครับว่าเมืองชายเนี่ยมันจะมีพวกฮอบบิทนะฮะมันไม่ใช่คนแค่นะ มันเป็นฮอบบิทนะเนี่ยพวกเนี้ยตัวเล็กๆอ่ะ นี่นะฮอบบิทน้อยฮอบบิท สวัสดีคิงทีวีครับ โอเค จัดไปนะครับศึกนี้ ไปไม่ได้วะ น่าเสียดาย ผมลงทางนี้ดีกว่า มันน่าจะมีกำลังเสริมนะ เอาเฮ้ยไอ้เคปโทร ทำไมยืนอยู่ตรงเนี้ย ไม่ยืนไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ตัวข้างบนนี่สู้แทบตายตัวข้างล่างยืนชิว มันยืนชิวได้ไงเนี่ย โอ้ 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 โอ้อุ้ย เอาละ ฝากที่เหลือด้วยละกันนะ จะรู้คนเดียวจะไหวไหมเนี่ย ต้องลองดูครับ โอ้โหติดโล่ซะด้วย แทงธนูครับแทงธนู <laughs> เฮ้ย อ้าว yes ตอนนี้ก็เหลือตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เรียบร้อยโอ้113ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว โอ้จับใครไม่ได้เลยอ่ะ อีบ้าเอ้ย มันน่าจะได้สักตัวนะ <laughs> จับใครไม่ได้เลยแบบนี้มันไม่โอเคนะ โธ่ อุ้ย ดาบขี้กาก ชายนี่มันเป็นป้อมใช่ไหม ผมหวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะครับอ้าวมันเป็นป้อมจริงด้วย เว้ย เอาละครับ ตอนนี้เราก็ ใกล้จะปิดตรงนี้แล้วนะครับเหลือแค่3เมืองนะ โอ้3เมืองนี่ผมว่ามันเยอะอยู่นะมันถือว่าเยอะเลยนะเนี่ย3เมือง ไม่ใช่น้อยๆนะครับ มินลอน ฮารินดอนฮารินดอนแล้วก็ฟอรินดอนนะฮะฟอรินดอนฮารินดอน3ป้อมนี้แล้วก็มี ป้อมนี้ป้อมนี้แล้วก็มีเมืองนี้นะครับ แล้วก็เมืองนี้1 2 3 4 5 6 7อีก7เมือง เราต้องยึดอีก7เมืองของพวกเอลฟ์นะครับผม โอเควันนี้ผมก็แบบมาแค่สั้นๆนะครับยังไงก็แบบ ฝากกดไลค์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวต้องขอตัวไปนอนก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ